สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายที่กดเข้ามาชมคลิปนี้นะ วันนี้อยู่กับผม koonyok เช่นเดิมกับเกม Just Cause 1 part ที่3แล้วนะโอเคมาต่อกันเลยจาก part ที่แล้วที่เราไปช่วยตัวประกันนะ เรามีภารกิจนี้จะเป็นอะไรมาดูกันเลยดีกว่า โอเคต่อจาก part เดิม part ที่แล้วเลยเนี่ยนี่ ว้าว Heavy Drop สั่งของหล่นลงมาจากฟ้าได้นะ เดี๋ยวนะภารกิจของเราคืออะไร
Hey, good job, Rico.
เฮ้ย ดีทำงานได้ดีมาก
Now go help your new comrade liberate Los Mirasoles.
ริโก้ จังหวะนี้มาช่วยทหารหน่อยแล้ว อยู่โน่น Heavy Drop นะ นี่ Heavy Drop กดตัว M ขึ้นมา มีเครื่องบินอะไร เรือดำน้ำด้วย มีรถจิ๊บเอามอไซค์ก่อนตอนนี้เรียกได้มอไซค์ ลงมาเลยแบบ Metal Gear นี่มาแล้ว เหมือน Metal Gear เลย โอเคเราไปดีกว่า เดี๋ยวนะทางไหนเอ่ย ตรงยาวเลยนี่ น่าจะมาแทนที่ได้นะ ขับรถลงเขาอย่างนี้ไม่ตายเลยเนี่ย แข่งอีกแล้ว ลุยลุยลุย เออชนอะไรเนี่ย เป็นการขี่มอเตอร์ไซค์ที่สุดยอดมากที่เดี๋ยวจะเตะมา ลุยโล ไปยาวๆลงเขา เป็นไม่คิดฝ่ายต้นไม้ อ๋อ เนี่ยถึงภารกิจย่างเออเลย มอไซค์มันก็ถึกที่หายเลย ภารกิจแล้ว นี่เราหาคนนี้แล้วทำไม สตาร์ท กด C ที่
Let's go, amigo.
เกียร์นั้นนี่ครับ
¡Viva la revolución!
ให้ปกป้องบ้านจ้ะ
Señor, I have children!
อ๋อกระทืบตำรวจว่างั้นเราจะบุกหมู่บ้านอ๋อ อันนี้คือการบุกหมู่บ้านเนาะ มีคนนี้มาแล้วไม่ต้องห่วง โอ้ยตายไปหมด ยิงมัน โดดยิงอย่างเท่ เฮ้ยใช้ปืนยิง ไปไปไปให้ปาระเบิดใส่หรือเปล่า กดตีโอ้ ระเบิดบึ้ม มันถึกอีก เอา ยิงกันทำไมเนี่ย ยิงเฉยๆก็โชว์เฉย นั่น เดี๋ยวตัวนี้ก็ยิงไปจังเลย ก็ ฉากระเบิดเลยนะ ได้เว้ย ตาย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  โอเค บึ้ม ไม่พังไม่พังเอ็ดเอ็ดเอ็ด บึ้มไม่พังแล้ว ไปต่อเลย เอ้ย อ๋ออ๋อ เก็บเลือดหน่อย ไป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  ด้านข้างมันยิงไม่ได้โอ้โหประสบเอ้ย ยิงโดนเพื่อนตายอีกกำ ข้างข้างกูลงไปยิงเองก็ได้ ไปไปไป ยิงกรอกหน้าอย่างนี้ไม่ตายก็อึ้ง โอ้โอ้โอ้โดนโดนโดน ยิงแต่ไม่น่าเข้า โอเคพังแล้วเรียบร้อย ไป ไป ฟังขอบมันนั่นแหละ เดี๋ยวอะไร เย่ยึดธงเว้ย <laughs> แล้วเราเปลี่ยนธงกันงี้เลยเหรอเออดีดีดี โอเค จบ
Welcome, my friend.
ชาวเมืองก็แบบ
Next stop, Marakuri.
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
Cute town. Nice place to start a war.
นี่ปืนอะไรเนี่ยเป็นใหญ่เนี่ย ใหญ่เนี่ย เดี๋ยวก่อนอื่น หารถก่อน เอ๊ะหยุดอ่ะ อ๋อโดนคนนิดเดียวเองจะตายแล้วเหรอ แล้วทำไมเราต่ออย่างนี้เนี่ย หยุด หยุดหยุดอย่าขยับ ไม่เสีย รีโหลด ถูกไหมนะ ถูกไหม เชื่อถูกไหม เดินเอ้ยรถมันจะเลี้ยวจัง เข้าถนนใหญ่ลุยโลก ใครยิงกันตรงนี้วะเนี่ย
We need help!
ไหนอะไม่มีเจ้าของแล้วขายแล้วกัน ไม่ยังหล่อเลย ไหนต่อวะ ผิดทางแล้ว แม่ลุย ถูกใช่ไหม กังวลเหลือเกินกับทางเนี่ย กลับต่อไป อย่างนั้นมันใช่ โอ้ ลุยลุยลุย เดิน เดิน ติดน้ำมาลงน้ำแน่ๆเลย ไม่ลงเว้ย สุดท้ายรถเน่า ไม่ใช่นะ แล้วจุดเราอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ไม่ไกลไม่ไกลแล้วเก็บรถแล้วแล้วกันรถเน่า
I have had it up to here with these putos.
รถของเจ้าเป็นของข้าแล้ว
Hey,
ไป
come back here!
จอดประตูเลยเหรอมันแรงเยอะขนาดนั้นเลย ไปยิงกันดีกว่า เล่นเดินขับว่า มันยึดหมู่บ้านเนาะ โอเค ข้ามาแล้ว รีโหลดแล้วของเพื่อน โหใช้ซีโฟ เหรอ ไหนวะ นี่ไง5ลูก ไหนลองปืนใหม่เลย คราวที่แล้วยังไม่ได้ลองเลย ไหนไปทางไหนครับ อ๋อซอง
Look out, he's crazy!
ปืนนี่นะ ไปแล้วจังหวะนี้ กด โอ้โดนไปอีก เฮ้ย โบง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  ถังระเบิด บ้านพังบ้านพัง ตายตายใช่ไหม เราอยู่ช่วงยึดหมู่บ้าน ไปโฟมา ติดติด หนีเร็ว เดี๋ยวนั่นดุมอัดหลังอีก เพื่อนบิน เหมือนไม่เห็นเพื่อนบินได้ Reload ไป กูเนี่ย พกอาวุธมาเยอะเว้ย ฮะ ยิงตังชาติเลยนะแม่นนี่แหละ หวังระเบิด ชิบหายแล้วจะมาโดนแถวนี้ กูตาย โอ้ยอัดหลังโอ้โหเลือดหายไปครึ่ง ตายไปซะ รู้สึกเลยกู ขอเลือดหน่อย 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 เดี๋ยวยึดเลย ยึดธง เย่ ยึดไปเองหมู่บ้าน มันยังไล่ยิงอยู่เลย โอเค Mission complete โอ้เด้อ อะไรเนี่ย
Good one. Now, come on back here for your next assignment.
เยี่ยมมากเลยกลับมาที่บ้านแล้ว โอเคนะ มันจะติดพัด โอเค part นี้เราก็ขอพักกันแต่เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะอะไรเนี่ย ยิงกันเถอะเลยเราไม่เกี่ยวเราขอแค่นี้แหละ บ๊ายบาย ยิงตามใหญ่แต่ว่าเดี๋ยวไปเล่นนอกรอบดีกว่า